ค่ะวันนี้น้องลูกค้าก็จะมาลบขอบตาล่างสองข้างก็จะอยู่ที่เส้นนอกนะคะ ก็เลยเข้าไปข้างในหน่อยๆนิดๆ แล้วก็ฝั่งนี้พี่เจี๊ยบขอดูหน่อยนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังลบเสร็จก็ตอนนี้จะมีทายาชาก่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าตอนลบเสร็จแล้วออกมาดีไหมนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการลบขอบตาข้างนี้ทำใหม่ๆเสร็จแป๊บหนึ่งนี่เลยก็จะมีเม็ดน้ำเหลืองไหลปกตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องลูกค้าคอยซับระหว่างวันนะคะ ช่วงนี้ก็คือเฉพาะตอนที่มีน้ำเหลืองไหลนะ ถ้าไม่มีเม็ดน้ำไหลก็ปล่อยเลย ส่วนข้างนี้ทำเสร็จไปสักพักนึงแล้วก็คือแห้งดีนะคะ แห้งเลย แล้วก็ดูไม่มีเม็ดน้ำแหละ แต่ข้างนี้จะยังดูเม็ดน้ำอยู่เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ สักพักหนึ่งเขาจะไหลออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็คือรอยลบทั้งสองข้างออกมาสวยประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนว่าเอ่อจะห้าวันถึงเจ็ดวันก็มาดูกันอีกทีว่าเอ่อจะหลงเหลือไหมหรือว่าจะออกไปได้หมดนะคะ ต้องแล้วแต่เคสแต่บางคนพี่เจี๊ยบก็บอกให้ทุกคนเข้าใจว่าลองดูกันอีกทีตอนห้าวันถึงเจ็ดวันอีกครั้งนะคะ โอเค สองข้างออกมาสวยมากๆค่ะ ดีมากๆเลย โอเค ขอบคุณค่ะ